เอาเข้าไปตีกันกับไก่ เอาเข้าไปเอาเข้าไป ตีกันจนขาหักก็มีปีกหักก็มี เอาเข้าไป เอา ไปละ ตีกันจนขาหักขนร่วง เก่งนักดูสิ ดูสิดูหน้าสิ ปีกหัก ต้องมาเลี้ยงดูเธอเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย บินไม่ได้อะ ต้องคอยเปลี่ยนตะกร้าคอยให้น้ำเธอทุกวันเลยเนี่ยเห็นเปล่าฮะ กรรมมาตกอยู่ที่ฉันนี่นะต้องมาเลี้ยงเธออืม ตะกร้าน้ำหวานนะเนี่ย ตะกร้าใส่น้ำหวานไปหาหมอต้องเอามาเลี้ยงเธอในเนี้ยในตะกร้าเนี้ยเห็นเปล่า หืมตัวแสบ บินบินไม่ได้เธอก็ต้องอยู่ในคอกนี่แหละ เดี๋ยวจะเอาข้าวเอาน้ำมาไว้ให้ เลี้ยงเธออย่างนี้เป็นอาทิตย์แล้วรู้เปล่าฮะ รักเธอนะสงสารเธอถึงได้คอยเอามาเลี้ยงประคบประหงมเนี่ยรู้เปล่า ต้องคอยเปลี่ยนน้ำให้กินเนี่ย ต้องคอยให้ข้าวให้น้ำ ดูหน้าให้ชัดๆว่าเป็นไก่หรือเป็นนก ไก่หรือนกเนี่ย ตีกันปีกหักไปไม่ได้อะ ดูสิ เนี่ยต้องคอยเอาข้าวมาให้ กับน้ำ แล้วก็ขังไว้ในตะกร้าเนี่ย วันนี้เป็นวันที่แปดแล้ว ยังบินไม่ได้เลยเนี่ย ดูสิ เป็นคนอื่นเขาจะเอาเธอมาเลี้ยงไหม หืม ต้องมาคอยเปลี่ยนกระดาษให้ ขี้เยี่ยวเธออยู่ในเนี้ย ต้องให้ข้าวให้น้ำคอยเปลี่ยนให้กลางคืนก็เอาเข้าบ้าน กลัวแมวกิน บินไม่ได้ ซ่านัก อืมอยู่ในนี้ อืม ไปไหนไม่ได้อะ <laughs> หมาเอ้ย จักว่าหมาจักว่าแมวจักว่านก เลี้ยงไว้ในนี้เย็นๆถึงจะเอาเข้าบ้าน อยู่ข้างนอกเนี่ย ได้รับอากาศบริสุทธิ์ ดูสิ กลายเป็นนกในกรงไปเลยเธอ เป็นนกพิการแล้ว ถ้าบินไม่ได้นี่ก็เสร็จเลย ฉันต้องเลี้ยงเธอตลอดชีวิตเลยเนี่ย ฮะ เลี้ยงนกขาหักมาสองตัว ต้องมาเลี้ยงนกปีกหักอีกแล้ว ต้องมาคอยเลี้ยงดู ให้น้ำให้ข้าว ตีกันจนปีกหักขาหัก ขาหักไปสองตัว เลี้ยงจนตายไปสองตัว นี่มาเลี้ยงนกปีกหักอีกแล้ว